สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้วันดีนะคะ วันที่ สิบสาม มีนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ วันขึ้นบ้านใหม่ของสองสาวนะคะ ซึ่งเราก็ทำพิธีกันแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็คือใช้จัดเตรียมอาหารคาวหวานนะคะ เพื่อเส้นไหว้เจ้าที่นะคะ แล้วก็ไหว้บรรพบุรุษนะคะ หนูก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่กิ๊กเป็นอย่างสูงนะคะ คุณแม่จ๋าขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะ ที่เมตตาครอบครัวของเรานะคะ บ้านของสองสาว
รักสมรักษา
ก็เสร็จทันหน้าฝนแล้วนะคะ คุณแม่กิ๊กจ๋า
หลานผู้อยู่ไกลอยู่ไกลทำงานอยู่ไกลอยู่ไกลก็ได้รักสมรักษาสุขสุขคนเด้
ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยนะคะที่เมตตาครอบครัวของเรานะคะ
อลูกหลานลูกเต้าหลานลูกหลาน ดีมีแห้งให้ร่ำร่ำรวยๆ
ขอบคุณค่ะ กราบขอบพระคุณ
อืม
แม่อิงนะคะ
ของอืม
แม่นันแม่สุนะคะ แม่ยุ้ยแม่พรนะคะ คุณพ่อนิกนะคะ แม่สุพรรณา แม่อรสานะคะ แม่แมมแม่วลิสาแม่แอฟ พ่อพิเชษนะคะ คุณแม่ธนานุชนะคะ คุณแม่คนรักช้างนะคะ แม่ดา แม่แนน แม่ข้าวนะคะแม่กรคุณแม่ทัศพรนะคะ
นี่นะคะคุณแม่พาสองสาวเข้ามาบ้านนะคะ
แม่หนิงนะคะ หนูหนึ่งนะคะ แม่เล็ก คุณแม่พันนีนะคะ พี่เอ แม่พัก แม่กุ้งนะคะ คุณพ่อไพรัตน์ป้าป้าพ่อไข่นะคะกราบขอบพระคุณ ทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาครอบครัวของเรานะคะ หนูอาจจะเอ่ยนามไม่หมดนะคะ เพราะว่ามีเยอะมากๆเลยนะคะกราบขอบพระคุณทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะ ผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ถ้าไม่ได้รับความเมตตาจากทุกๆท่านนะคะ ก็คง ไม่มีเราในวันนี้นะคะ บ้านสองสาวก็คงจะยังไม่เสร็จนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาครอบครัวของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ